พระคุณเจ้านะครับ รายการธรรมะอริยภูมินะครับ ในเทปนี้นะครับจะเป็นเทปนะครับธรรมะประจำใจรับปี 2568 นะครับ โดยที่นะครับธรรมะในวันนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ 2568 นะครับกับรายการธรรมะอริยภูมิ วันนี้นะครับเราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะประจำใจรับปีใหม่ เพื่อปีนี้นะครับคุณจะได้เริ่มต้นด้วยแรงบันดาลใจและแนวคิดดีๆ ที่จะอยู่กับเราตลอดไปทั้งปีนะครับ เริ่มต้นด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับปีใหม่ก็เหมือนกับการเปิดสมุดเล่มใหม่ เราก็จะเขียนเรื่องราวดีๆไปนะครับ อยู่ที่ความคิด ความพูดและการกระทำของเรานะครับ วันนี้ธรรมะของเราก็จะเป็นธรรมะสั้นๆนะครับ แล้วก็มีปรัชญาที่ลึกซึ้งให้ทุกคนได้นำไปปฏิบัติและไปใช้จริงนะครับ กราบเรียนพระคุณเจ้านะครับ ในหัวข้อ ปีใหม่ ใจใหม่ ใจนิ่งครับ ผมว่าเป็นอย่างไรครับ กราบนมัสการครับ
เจริญพรโยม ปีใหม่ใจใหม่ใจนิ่ง ความผิดพลาดทั้งหมดที่ผ่านมาในชีวิตของปี ที่แล้ว นะ เราก็มาทบทวนดูว่า เราเนี่ยได้ทำความผิด อะไรลงไปด้วยกายวาจาหรือใจ เมื่อเราทำแล้วเนี่ยทำให้เราได้ความทุกข์กายทุกข์ใจ นะ สิ่งที่เราทำผิดแล้วเราจะทุกข์ใจเราจะรู้อยู่คนเดียวถึงแม้คนอื่นจะไม่รู้กับเรา ที่นี้เนี่ย ปีใหม่ใจใหม่ เราต้องคิดว่า เราจะเลิกสิ่งเหล่านั้นเสียเราจะเป็นคนใหม่ นะเริ่มต้นเข้ามา ทำจิตใจให้เย็นเหมือนน้ำนะ ให้ใสเหมือนน้ำ เป็นกระจกเงาส่องตัวเองถ้าน้ำกระเพื่อมอยู่น้ำก็ไม่สามารถเป็นกระจกสะท้อนให้เราได้แต่ถ้าน้ำนิ่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นกระจกสะท้อนให้เราดูเงาของเราเองได้ในน้ำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะนิ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราต้องน้อมนำคำสอนของพระ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามา พระองค์สรรเสริญศีล พระองค์เนี่ย สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคะปสัมปทา ศีลนำสุขมาให้ทั้งภพนี้และภพหน้า ศีลนำโภคสมบัติมาให้ทั้งภพนี้ภพหน้าเรามาดูสองหัวข้อนี้นะ ทีนี้เราจะเย็นเราจะนิ่งจะใสเหมือนน้ำได้อย่างไรทีนี้เนี่ย ถ้าเรามีศีลห้าเสร็จแล้วเราไม่ฆ่าสัตว์นะเราไม่ลักทรัพย์เราไม่ประพฤติผิดในกาม นะ เราไม่พูดเท็จเราไม่ดื่มสุรายาเสพติด หรือการพนัน นะ เราจะนิ่งไหม
เราก็จะนิ่งครับ
ทำไมเรานิ่ง
แล้วถ้า เพราะว่าเรามีชีวิตอย่างมีความสุขมีความเป็นปกติและเราไม่เบียดเบียนผู้อื่นครับผม
เราไม่ต้องหวาดระแวงอะไรกับใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
ใช่ครับเราไม่ต้องหวาดระแวงเพราะการที่เราอยู่ในศีลห้าศีลห้าคือความเป็นปกติของการเป็นมนุษย์และเราไม่เบียดเบียนใครและเราไม่ต้องหวาดระแวงดังนั้นเราจึงสามารถจะดำเนินชีวิตไปได้ด้วย การมีสติและมีความสุขครับ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโยมก็จะนิ่งก็จะเย็นเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยพระพุทธเจ้าเคยยกตัวอย่างน้ำเนี่ยคนจะถ่ายปัสสาวะถ่ายอุจจาระ ล้างเลือดลงน้ำบ้วนน้ำลายลงน้ำน้ำก็จะไม่เคยว่าอะไรใครน้ำก็ยังเป็นน้ำใสเหมือนเดิมเห็นไหมโยม
ครับผม
ต่อให้ปลาที่มีอยู่ในน้ำมากมายเนี่ย ถ้าไม่แน่นจนเกินไปนะมันก็จะใส ของเขาอยู่อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราทำจิตใจให้เหมือนน้ำให้เย็นให้ใสอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการมีศีลและน้อมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติตามเนี่ยแหละคือจะทำให้เราเย็นอันนี้คือด่านขั้นแรกนะ ใจใหม่จะได้เกิดขึ้น ปีใหม่ใจใหม่ จะได้เกิดขึ้นโยม
ครับผมแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการสมมติว่าเราเผชิญกับเหตุการณ์บางอย่างที่เราต้องมีการตัดสินใจเนี่ยการที่จะทำให้เรามีสติการที่จะทำให้เรามีความยับยั้งชั่งใจเบื้องต้นเนี่ยเรามีวิธีการหรือเทคนิคยังไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้ต้องใช้สมาธินะ จะทำอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามีสมาธิ นะ เรามีสมาธิ เราไตร่ตรองโดยรอบคอบนะเราทำจิตให้เป็นสมาธิสักพักหนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อจิตเป็นสมาธิเราก็มาไตร่ตรองอะไรต่างๆพิจารณาโดยละเอียดนะ เราจะเห็นว่าที่มาเป็นยังไงที่ไปจะไปยังไงจะจบยังไง ก่อนจะตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยยิ่งถ้าเป็นงานใหญ่ๆเนี่ยจะต้องคิดให้รอบคอบ นะเมื่อรอบคอบแล้วรอบคอบอีกทบทวนแล้วทบทวนอีก นะเราก็จะวางความวุ่นวายจากโซเชียลจากโทรศัพท์จากอะไรทั้งปวงทำจิตให้เป็นสมาธิอยู่นิ่งๆแล้วทบทวน แล้วหลักการทบทวนเนี่ย เราจะไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะหลง ไม่ลำเอียงเพราะกลัว นะ ไม่ลำเอียง ไม่ลำเอียงด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเราไม่เอ็นเอียงไปหาสิ่งอะไรเราจะตัดสินใจด้วยสิ่งที่มันถูกต้อง นะอย่างเช่นเราจะซื้อรถ ฉันชอบยี่ห้อนี้เป็นหลักอย่างเงี้ย แต่ถ้าเอาองค์ประกอบมารวมแล้วยี่ห้ออื่นที่เราไม่ชอบอาจจะดีกว่าตั้งหลายอย่าง แต่ถ้าเราความชอบนำเราอาจจะตัดสินใจผิดก็ได้ ใช่ไหมเมื่อได้มา เวลาขายต่อเนี่ยอย่าว่าแต่ขายต่อเลยใช้ไปก็เสียไปจุกจิกไปกินน้ำมันก็มากกว่าเขาอย่างเงี้ย แต่ถ้าไอตัวคุณสมบัติที่เราดูดีๆโดยดูรวม มันก็ใช้ดีไม่จุกจิกขายต่อก็ได้ราคาอันนี้ตัวอย่างในการคิด สักข้อหนึ่งที่อาตมายกขึ้นมาแค่นั้นเอง นะวิธีการคิดเนี่ยมันมีเรื่องร้อยแปดพันอย่างในชีวิตมนุษย์ แต่เราต้องใช้หลักบนพื้นฐานของเหตุผล โยมเห็นฝรั่งไหมโยมเห็นต่างชาติไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไหม แม้กระทั่งนาซาเขาส่งกระสวยยานอวกาศไม่ว่าจะเป็นดาวอังคารไปต่างดาวอย่างเงี้ย ไปดวงจันทร์อย่างเงี้ยเขาได้ดูฤกษ์ยามเขาได้ดูดวงไหมโยม
ไม่ดูครับส่วนใหญ่ก็อาศัยความสะดวก
เขามาจากหลักการคำนวณล้วนๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทโดยไตร่ตรองให้แยบคายก็คือการคำนวณการคิดนั่นแหละโยมอย่างถูกหลักถูกวิธี นั่นแหละ ถ้าทำได้ก็คือทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็คือไม่ทำแล้วต้องดูองค์ประกอบของเราบางคนเนี่ยเป็นหนี้เป็นสิน บ้านก็เป็นหนี้รถก็เป็นหนี้ ซื้อโทรศัพท์ก็เป็นหนี้หนี้รอบตัวจ่ายไม่ไหวทุกข์ไหมโยม
ทุกครับผม
เพราะอะไร
เพราะการที่เราไม่ประมาณตัวเองและไม่รู้จักคำว่าเหมาะสมหรือดีพอครับ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ทีนี้เนี่ยถ้าจะตามเข้าตามหลักในพระพุทธศาสนาเนี่ย กามตัณหา เห็นไหม มันอยู่ในหลักอริยสัจสี่นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์ก็คือทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกขสมุทัยก็คือเหตุแห่งทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ก็มีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเห็นไหม ที่กามตัณหาคืออยากได้อันนี้ชอบอันนั้นชอบเสื้อผ้าสวยนะ อันนี้ก็สวยอันนั้นก็สวยก็ชอบไปเททุกอย่างแต่เงินมันไม่มีตอบโจทย์ไปตามนั้นแล้วก็ไปดำเนินตามสิ่งที่เราอยากเห็นไหม
ครับ
ทำให้ชีวิตเราลำบากเป็นอย่างนั้นโยม
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเขาจึงบอกว่าเราจะมีเทคนิคการเบรกใจนะครับอย่างเช่นเราวางมือถือสักพักหนึ่งนะครับแล้วถามตัวเองว่าตอนเนี้ย อะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตตอนนี้หรือนะครับเราเห็นสิ่งที่เราชอบเนี่ยเราเบรกใจไว้ก่อนแล้วลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราจะซื้อตอนเนี้ย เราเพียงพอไหม เราจำเป็นต้องใช้มันไหมและถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะรับผิดชอบได้หรือไม่อย่างเช่นค่าใช้จ่ายที่ตามมานะครับหรือบางคนเนี่ยนะครับชอบหมาชอบแมวตัวเนี้ยนะครับราคาเป็นหมื่นเป็นแสนซื้อมาแล้วเนี่ยเราจะดูแลยังไงเรามีเวลาให้เขาไหมนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับหลวงพี่มีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ
มันเหมือนสามแยกอ่ะ มันเหมือนเราเดินเข้าไปถึงสามแยกเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ทันทีที่เลี้ยวซ้ายเนี่ย ด้านขวามันก็จะไม่มี ถูกไหม ถ้าเราเลี้ยวขวาด้านซ้ายก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งพลาดไปแล้วเนี่ยเราจะหวนกลับที่จะไปอีกทางเดิมเนี่ยก็ยากเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้เราต้องทบทวนพิจารณาอย่างเราจะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยอย่างที่โยมยกตัวอย่างมานะ เราก็มาดูองค์ประกอบว่าบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่กว้างพอไหม2รบกวนเพื่อนบ้านไหม3เรามีเวลาให้กับเขาไหม4ยาหมายาแมวแพงกว่ายาคนอีก30 บาทรักษาทุกโรคก็ไม่ได้ เพราะเรามีปัจจัยพอตรงนั้นไหม หลายคนก็เลี้ยงเวลาอยากเลี้ยงเวลาไม่อยากเลี้ยง ปล่อยวัด ทั้งหมาทั้งแมว พระทำยังไงล่ะ ไล่แล้ว
ก็ดูแลตามมีตามเกิดไป
ถ้าไล่แล้วเนี่ยไล่3 ครั้งมันไม่ไปทำยังไง ปล่อยให้มันอดก็ไม่ได้ก็เอาข้าวให้มันกินเมื่อมันกินข้าวมันก็ยิ่งไม่ยอมหนีทีเนี้ยสิ่งที่สุดท้ายก็ต้องทำก็คือบอกญาติโยม โยมช่วยเอาไปเลี้ยงหน่อย อย่างนี้เองเพราะอาตมาบวชแล้วอาตมาก็ตั้งใจว่าจะไม่หุงข้าวเลี้ยงหมาจะไม่ทำเด็ดขาด มันเป็นอย่างนั้นอาตมาก็เจอหลายตัวมาแล้ว แต่ก็แปลกนะหมาเห็นพระเนี่ยมันไม่ยอมหนีนะโยม มันก็มาเชื่องเลยนะให้จับด้วย อาตมาก็ให้ข้าวเขากินเสร็จแล้วก็จะ ถามโยมที่เข้ามาเนี่ยโยมช่วยเอาไปเลี้ยงหน่อยเถอะเอาบุญหน่อยเถอะเขาก็จะรับไปก็เป็นอย่างนั้นโยมวิธีแก้ปัญหาเพราะเนี่ยการที่เราจะตัดสินใจดูแลสัตว์สักอย่างเนี่ยเราต้องดูความพร้อมของเรานะโยมนะอย่าได้เป็นภาระของคนอื่นเจริญพร
ครับผม ในหัวข้อต่อไปนะครับก็คือ ให้ธรรมะนะครับให้ธรรมเป็นของขวัญนะครับ หมายความว่ายังไงครับการให้ธรรมธรรมคืออะไรครับหมายถึงสิ่งใดครับ
ธรรมที่จะทำให้เราเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องมีพรหมวิหารสี่มีพรหมวิหารสี่นะพรหมวิหารสี่คืออะไร เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นะมีความเมตตาต่อ เราสรรพสัตว์ทั้งหลาย กรุณาช่วยเหลือนะ มุทิตายินดีไปกับเขาเมื่อเขาได้ดี อุเบกขาเนี่ยใครเคยทำอะไรไม่ดีกับเราร้ายๆอะไรกับเราเนี่ยเราก็ให้อภัยเขาเสียเราก็วางเสียอุเบกขาเสียหรือเราต้องการอะไรแล้วเราทำไม่ได้เราก็วางอุเบกขาไปก่อนอันนี้คือหลักธรรมแล้วอีกหลักหนึ่งเนี่ยแล้วคือกุศลกรรมบท10นะ มันจะทำเราเนี่ยทำสัตว์ให้เป็นมนุษย์ได้เพราะมีกุศลกรรมบท10นะ1นะ กายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3กายกรรม3คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามวจีกรรม4ไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ มโนกรรม3ไม่เพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นก็คือ อันไหนที่ยังไม่ใช่ของเราเนี่ยเราจะไม่พยายามที่ทำให้มันเป็นโดยการโกงโดยการเอาเปรียบผู้อื่น ต่อไปอีก ไม่มีจิตพยาบาทประทุษร้ายบางคนเนี่ยจ้องโกรธสะสมความโกรธสะสมความเครียดแค้นนะ ที่จะทำร้ายคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย แล้วก็ข้อสุดท้ายของมโนกรรมก็คือ เป็นมิจฉาทิฏฐิคิดว่านรกก็ไม่มีสวรรค์ก็ไม่มีนะเป็นเรื่องหลอกลวงทั้งนั้นบุญคุณพ่อแม่ก็ไม่มี นะ บาปก็ไม่มีบุญก็ไม่มีไอ้คนคิดอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นมิจฉาทิฏฐินะอันนี้คือ ถ้าเรา ตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท10แล้วเนี่ย เราก็จะคิดตรงกันข้ามกับ มิจฉาทิฏฐิก็คือนรกมีสวรรค์มีบุญมีบาปมี นะพ่อแม่มีคุณครูบาอาจารย์มีคุณอย่างเงี้ย เพราะเมื่อเราคิดได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ในหลักศาสนาทุกศาสนาแม้กระทั่งศาสนาคริสต์เขาพูดถึงพระเจ้า ถ้านรกสวรรค์ไม่มี พระเจ้าจะมาได้ยังไง ศาสนาอิสลามเขาก็มีพระอัลเลาะห์ ถูกไหมโยม
ถูกครับ
ศาสนาคริสต์ก็มี ใครพระเยซู ศาสนาอื่นอีกล่ะศาสนาฮินดูเขาก็มีเทพเจ้าเขาเยอะแยะ นี่คือเป็นทั่วโลกก็น่าจะยอมรับเลยว่าการเวียนว่ายตายเกิดมันมีเพราะว่าถ้าไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีนรกสวรรค์พระเจ้าไม่มีแน่ๆโยม
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น แล้วสิ่งลี้ลับเนี่ยอย่างเช่น คนที่ตายแล้วฟื้นมาพูด เด็กระลึกชาติได้เนี่ยก็มีทั่วโลกคนที่ตายแล้วฟื้นก็มีทั่วโลกดูสิสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นประจักษ์พยานทำให้คนหลายคนที่ ยังคิดว่าต้องวิทยาศาสตร์ยืนยันก่อนอย่างเงี้ยถึงจะเชื่อไม่งั้นไม่เชื่อเนี่ยก็จะทำให้เสียเวลาไปแล้วไม่ยอมทำความดีและเมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็จะไปเห็นไปพบกับอะไรบางอย่างสายไปเสร็จแล้วที่จะกลับมาทำความดีเพราะฉะนั้นเนี่ยธรรมะประจำใจวันนี้เนี่ย นะ ถ้าเรามีพรหมวิหาร4แล้วตั้งอยู่ในกุศลกรรมบท10เนี่ย ถ้าใครทำได้10ข้อเป็นการดีถ้าใครทำไม่ได้ก็ขอให้ตั้งให้มันได้ใกล้ที่สุดโยม แล้วคนที่จะเย็นคือโยมเองเนี่ยแหละคือธรรมะประจำใจความเจริญในหน้าที่การงานก็จะมีได้ยังไงเพราะถ้าคนที่มีคุณธรรมประจำใจเนี่ยทำงานก็จะรับผิดชอบ แล้วก็จะเป็นคนรับผิดชอบในครอบครัวรับผิดชอบในหน้าที่ถ้าเป็นสามีก็จะดูแลหน้าที่ของสามีที่ดีถ้าคนเป็นภรรยาก็ดูแลหน้าที่ของภรรยาที่ดีถ้าคนเป็นลูกก็จะเป็นดูแล หน้าที่ของลูกที่ดีแล้วลูกที่ดีทำยังไง ไปเรียนตามเวลาทำการบ้านส่งครูอาจารย์ นะแล้วเป็นเด็กอดออมมัธยัสถ์ใช้ในสิ่งที่ควรใช้ แล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นอย่างนั้นโยม
ครับผมเพราะฉะนั้นจะกล่าวได้ว่าธรรมะก็คือสิ่งที่ดีงามนะครับการให้อภัยการเมตตาและการแบ่งปันนะครับเราลองมาดูว่าปีใหม่เนี่ยนะครับเราจะมอบอะไรให้คนรอบข้างได้บ้างนะครับเช่นให้คำพูดที่เป็นกำลังใจที่ดีนะครับกับคนรอบข้างหรือการยิ้มให้กับคนที่ไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็เป็นการให้ที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับเราให้โดยที่เราเองก็มีความสุขนะครับคนที่รับก็มีความสุขด้วยนะครับหรือเราจะเปรียบเทียบก็คือว่าบางคนเนี่ยนะครับปีใหม่แล้วนะครับก็มีเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะครับเพราะชีวิตคนเราเนี่ยจะมีความสุขมากขึ้นก็ต่อเมื่อเรามีเวลาให้กันจริงไหมครับหลวงพี่ครับ
จริงโยม ถ้าเราเนี่ย ยิ้มได้ ก็แสดงว่าภายในเรามีความสุข โยมเคยเห็นคนที่โกรธกันไหมแล้วเดินผ่านกันยิ้มให้กันไหม
โอ้ไม่ยิ้มหรอกครับ
หน้าก็ไม่มอง
หน้าเขาไม่มองครับ
เห็นไหม แล้วทำไมเราต้องไปมีอะไรอย่างนั้นกับใครด้วยล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยทุกข์ มันมีกำแพงกั้นเราเองนั่นแหละ ถ้าเรามีรอยยิ้มให้กับทุกคนได้นะเรามีการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อแบ่งปันกับเพื่อนมนุษย์และเหล่าสัตว์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น มนุษย์คนไหนที่ได้รับความลำบาก ถ้าช่วยได้เราก็ช่วยตามเหตุตามปัจจัยสัตว์ที่เดือดร้อนอย่างเงี้ยเราก็ช่วยเหลือได้อย่างเงี้ยมันทำให้จิตใจเราเนี่ยเย็นลงทำให้จิตใจเราดี นะแล้วก็คนรอบข้างเราก็จะมีความสุขญาติเราเองครอบครัวเราเองเพื่อนบ้านเราเองก็จะมีความสุขกันทั่วหน้าโยมเจริญพร
ครับผม ครับในหัวข้อต่อไปนะครับธรรมะนะครับสอนให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติและมีเป้าหมายนะครับปีใหม่นี้นะครับลองตั้งเป้าหมายกันใหม่นะครับไม่ใช่แค่เรื่องความสำเร็จทางวัตถุแต่ขอให้เป็นความสำเร็จที่มีความ การสร้างสุขภายในนะครับอันนี้หมายความว่ายังไงครับหลวงพี่ครับ
ก่อนอื่นเราต้องมามองดูรอบๆตัวเราก่อนว่าไอ้ความสุขกับความทุกข์เนี่ยมันต่างกันยังไง หลายคนดูทีวี ดาราติดคุก ทนายความติดคุก ตำรวจติดคุก นะ แล้วฆ่ากันสามีฆ่าภรรยาภรรยาฆ่าสามี สิ่งเหล่านี้มันเกิดจากอะไร เกิดจากอะไร เพราะฉะนั้นเรามามองดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้คนเหล่านั้นเขาขาดอะไร
เกิดจาก
เขาขาดความพอดี เขาขาดความพอหรือเปล่า ถ้าเรารู้จักคำว่าพอ เรารู้จักความสุขกับครอบครัวคนรอบข้าง คนเหล่านั้นถูกจับเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาจะทุกข์อย่างเดียวนะ ความทุกข์เกิดกับลูกเขาด้วย ความทุกข์เกิดกับพ่อแม่เขาด้วย เกิดกับญาติของเขาด้วย เห็นไหมโยม มันกระทบ ไปกันใหญ่โต เพราะฉะนั้นถ้าเรามองสิ่งเหล่านี้ให้เป็นบทเรียน เอาลืมพูดไปข้าราชการติดคุกก็มี ทีนี้นะเสร็จแล้วเรามาดูว่าเราจะทำยังไงเราก็เห็นตัวอย่างแล้ว คนที่ทำบาปคนที่ทำสิ่งไม่ดีเนี่ย แล้วเราก็เอามาประมวลในการใช้ชีวิตเราจะดำเนินชีวิตยังไง เรายินดีกับสิ่งที่เรามี เรามีครอบครัวพ่อแม่ลูกพร้อมหน้า มีความซื่อสัตย์ต่อสามีความซื่อสัตย์ต่อภรรยา ลูกก็ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ของลูกนี่คือจะทำให้เรามีความสุขพอแล้ว เรามีเงินเดือนแค่นี้เราก็พอใจในสิ่งที่นี้ตรงนี้พอเพราะว่าเราเรียนจบแค่นี้เราต้องการมากกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องไปเรียนให้สูงกว่านี้ถ้าคนมีเงินเรียนก็ดีถ้าคนไม่มีเงินเรียนล่ะ ก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็พอเพียงในสิ่งที่เรามี ใช้ชีวิตอยู่ในระดับที่เราทำได้ เราจะเห็นแก่นของชีวิตเราจะเห็นแก่นแท้ของชีวิตที่แท้จริง อีกเรื่องนึงที่ขาดไม่ได้หมั่นพาลูกเข้าวัดฟังธรรมหรือโทรศัพท์ทุกคนเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตในมือแล้วสามารถที่จะ เข้าไปอ่านพระธรรมคำสอนจากโทรศัพท์หรือเปิดเสียงอ่านก็ยังได้เลยศึกษาเข้าไปสิ ศึกษาแล้วน้อมมาปฏิบัตินะ นี่แหละจะทำให้เราเข้าถึงแก่นชีวิตโดยแท้ว่าเราเกิดมาชีวิตเราต้องการอะไร ทุกคนเนี่ยต้องกินอาหาร ต้องนอน ต้องนุ่งห่มเสื้อผ้า ต้องอุจจาระปัสสาวะ ใช่ไหม
ครับ
มันก็มีแค่นี้แหละจริงๆแล้วพื้นฐานชีวิตเราเนี่ยแล้วการที่เราจะได้เสื้อผ้ามาเราต้องทำงานการที่จะมีที่อยู่ที่อาศัยก็ต้องมีเงิน ก็ต้องทำงานสิ่งเหล่านี้มันต้องประกอบกัน แก่นของชีวิตคืออะไร เราหาเราดูดีๆพิจารณาดูดีๆ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือความสุข เมื่อองค์ประกอบครบความสุขก็มา เพราะฉะนั้นเนี่ยแก่นแท้ๆแหละเราต้องหาให้เจอว่ามันคืออะไรแท้ๆพิจารณาดูนะ
ครับผมก็มันมีหลายเป้าหมายนะครับอย่างสมมุติว่ามีเจ้าของร้านนะครับตั้งเป้าว่าในเดือนนี้นะครับพนักงานทุกคนจะต้องมียอดประมาณคนละ 200,000 บาทนะครับพนักงานทุกคนก็เร่งรีบทำนะครับบีบตัวเองบังคับตัวเองให้ได้จนตัวเองไม่มีความสุขนะครับจนตัวเองไม่มีความสุขผลประโยชน์ตกที่เจ้าของร้านแต่พอเวลาผ่านไปปั๊บพนักงานทำยอดไม่ไหวลาออกหรือไม่มีเวลาครอบครัวครอบครัวเดือดร้อนครอบครัวมีปัญหาอันนี้ก็จะเป็นปัญหาในวงกว้างดังนั้นเนี่ยเราจึงบอกได้ว่าแก่นของชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยเป้าหมายเนี่ยทางวัตถุเนี่ยอาจจะไม่ต้องเยอะ แต่ขอให้รอบๆเนี่ยสามารถพยุงตัวอยู่ได้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9บอกไว้ว่าการทำสิ่งใดก็แล้วแต่ขอให้เรารู้จักประมาณตน ให้มีความพอเพียงบางอย่างที่ทำไม่ได้ก็ให้เราช่างหัวมันนะครับอันนี้ถูกต้องไหมครับหลวงพี่ครับ
ใช่โยมเป็นอย่างนั้นโยม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบริษัทไหนบีบมากๆเขาจะทำยอดมากๆเนี่ย โยมก็มองหางานอื่นสิ ถูกไหม ในเมื่องานนี้มันไม่เหมาะกับเราทำให้ครอบครัวเราขาดความอบอุ่นแล้ว
ถูกครับ
ขาดเวลาให้ครอบครัว ทีนี้เนี่ยโยมก็ต้องเปลี่ยนงานใหม่มองหางานใหม่ ในเมื่อเจ้าของบริษัทเขาจะได้ยอดมากๆเขาก็ต้องไปเปลี่ยนวิธีการใหม่ของเขาเองมันโยมก็ไม่ต้องไปอยู่ในเรือลำเดียวกับเขากระโดดลงเรือลำนั้น ไปขึ้นเรือลำใหม่แค่นั้นเองโยมเจริญพร
ครับผมวันนี้นะครับก็ได้รับธรรมะดีๆจากหลวงพี่นะครับว่าเราจะต้องมีการปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องมีแก่นนะครับมีเป้าหมายมีการดำเนินชีวิตยังไงนะครับ เทปนี้นะครับก็จะเป็นเทปสุดท้ายของปี 2567 นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับในปี 2000 ทุกคนมีความสุขนะครับและมีธรรมะเป็นเครื่องชี้นำชีวิตนะครับโอกาสนี้นะครับขอ พรดีๆนะครับโอวาทดีๆจากหลวงพี่นะครับช่วยอวยพรปีใหม่ของปี 2568 ด้วยครับ
สาธุเจริญพร ขอให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าเราโชคดีที่เกิด มาในแผ่นดินของประเทศไทย และก็มีพระพุทธศาสนา แล้วก็ยังมีภิกษุให้เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะ ความโชคดีนี้เนี่ยโยมควรที่จะต่อยอด ให้บรรลุเป็นอริยบุคคลก็คือพระโสดาบัน นะขั้นต่ำใน4บุคคลนะโยมจะได้สิ่งที่ประเสริฐล้ำเลิศยิ่งขึ้นไปขอให้โยมทั้งหลายมีดวงตาเห็นธรรมขอให้โยมทั้งหลายที่มุ่งหวังสูงๆขึ้นไปเนี่ย จงประสบความสำเร็จทุกๆสิ่งทุกๆหวังทุกๆประการด้วยเถิดสา
สาธุ
ธุสาธุ